สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องโมเล่คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวผ่อนคลายผ่อนคลายมาฝากแฟนๆชาวไทยกันครับสำหรับวันนี้แน่นอนนะครับว่าทุกคนก็ร่วมยินดีกับบุ๋มบิ๋มในการที่เธอสามารถกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็สามารถทำผลงานเข้าตาลีกญี่ปุ่นจนคว้า MVP ครั้งที่ 3 มาครองได้สำเร็จแอดมินก็มีบรรยากาศข้างสนามที่บุ๋มบิ๋มทันทีที่เธอได้รู้ว่าตัวเองได้ MVP แอคชั่นต่างๆของบุ๋มบิ๋มก็เป็นอย่างในภาพเลยครับ บุ๋มบิ๋มนั่งข้างเพื่อนต่างชาติก็ได้มีการเอามือเพื่อนต่างชาติ มากุมที่หัวของตัวเองด้วยน่ารักจริง ๆ เลยนี่แหละครับวันนี้อย่างที่บุ๋มบิ๋มเธอได้สัมภาษณ์เลยครับว่าเธอค่อนข้างมีความกดดัน แต่เมื่อทันทีที่เธอได้รับรู้ว่าเธอได้ MVP ก็เหมือนกับเป็นการดีใจท่ามกลางความกดดันมาก ๆ นั่นเองครับ แต่สุดท้ายเธอก็ทำได้นี่แหละครับ ถือว่าเป็นแอคชั่นต่างๆ ของบุ๋มบิ๋มที่เห็นแล้วน่ารักจริง ๆ เลย บุ๋มบิ๋มเธอก็อย่างที่บอกครับว่า อย่างเมื่อวานเธอก็ไม่ได้ค่อยได้ลงสนาม เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ส่งผลมาถึงวันนี้อาจจะมีความกดดันหน่อยๆ แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ทำได้ดี จนสามารถคว้า MVP มาได้แบบนี้ทำให้บุ๋มบิ๋มมีแอคชั่นน่ารักน่ารักให้เราได้เห็นแบบนี้เลยล่ะครับแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของเรานะครับ ถือว่าทำผลงานได้อย่างดีงามจริง ๆ ถึงแม้ว่าบางนัดเธอจะมีความกดดันบ้าง แต่เมื่อได้รับหน้าที่ในการลงไปช่วยทีม ช่วยเพื่อนๆในสนามเธอก็เต็มที่ และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผลลัพธ์ของเธอนั้นสมหวังครับ ยินดีด้วยครับบุ๋มบิ๋มเก่งมาก ๆ เลยครับ